คลินิกอายุรกรรม โรงพยาบาลบึงกาฬให้บริการอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกันค่ะ คลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลบึงกาฬเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกายกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์สถานที่ให้บริการ ตึกผู้ป่วยนอก 2 และชันสูตร ตึกผู้ป่วยนอก 2 และชันสูตรนะคะ จะอยู่ตรงทางเข้าฝั่งศาลเจ้าแม่สองนาง เพียงเดินตรงเข้าไปในตึกจนสุดทางเดิน ก็จะเจอเลยค่ะ คลินิกอายุรกรรม การให้บริการ วันจันทร์ ตรวจรักษาโรคข้อ รูมาตอยด์ไทรอยด์ SLE โรคไต วันอังคาร ตรวจรักษาโรคหัวใจ โรคทางสมอง ระบบประสาท วันพุธ ตรวจรักษาโรคไต โรคทางสมอง ระบบประสาท วันพฤหัสบดี ตรวจรักษาโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไต วันศุกร์ ตรวจรักษาโรคหอบหืด ความจำเสื่อม อัลไซเมอร์ โรคถุงลมโป่งพอง โรคทางสมอง ระบบประสาท รายใหม่เท่านั้นนะคะ ขั้นตอนในการเข้ารับบริการ เคสนัด ส่งต่อ refer สามารถติดต่อทำบัตรได้ที่แผนกอายุรกรรมตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ผู้เข้ารับบริการที่มีใบนัดอยู่แล้ว สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชน เสียบที่ตู้ kiosk รอตู้ประมวลผล กดเข้ารับบริการ เพียงแค่นี้ก็จะมีบัตรคิวออกมาเลยค่ะ สามารถกดคิวได้ในวันที่มีนัดเท่านั้นนะคะ คนไข้รายใหม่ที่ไม่มีใบส่งตัวไม่มีใบนัด ต้องผ่านการตรวจที่คลินิกตรวจโรคทั่วไปก่อนนะคะ นอกจากนี้ยังมีคลินิกอายุรกรรมนอกเวลา เปิดให้บริการทุกวันพฤหัสบดี เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีให้บริการโดยแพทย์เฉพาะทาง สาขาอายุรศาสตร์ แพทย์หญิงสมกมลดอนแก้ว มีค่าบริการนอกเวลา 300 บาท ค่ายาตามสิทธิการรักษาค่ะ สถานที่ให้บริการ คลินิกนรีเวชกรรมชั้น 4 ตึกผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉิน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกอายุรกรรม โทร 042-491-161-3 ต่อ 224 หรือ 352 หรือกด 0 เพื่อติดต่อประชาสัมพันธ์ ด้วยความห่วงใยอยากให้ทุกคนห่างไกลโรค อายุรกรรม โรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ